ชีจริงมา
What are you doing?
เฮ้ย ไม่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 ต้องสืบ ขอตรงนี้ก่อนพี่ขวดว่ามา
น้องไม้ปาดต่อหน้ากล้องเลยครับ
อ่ะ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 
แต่เว้นแล้วแล้วฮัลโหล
ชนะนะ ถ้าไม่มีอะไรพลิกผมว่าชนะนะซอปเปอร์หรือนายก
ดิ้นดิ้น
ซอปเปอร์ไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย
ชอบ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 
Oh yeah, one more thing.
ปากกระป๋องปากกระป๋องโรซ่า
โรซา เอ้า
สภาพ
อุ้ยพี่วาก็ตาย
Body report the killer appear to be a dark color แปด second ago
กูไม่เชื่อโดยสมบูรณ์แบบ
โหวตศพใครครับ
ศพใครครับ
แปด second ago darker color คนที่วิ่งสวนขึ้นไปคือบอทโจ๊กเกอร์ครับส่วน
โจ๊กเกอร์ฆ่าไม่ได้
ส่วนป๊อปเนี่ยอเล็กเป็นคนฆ่าครับ
เอ้า เดินไปหัวยานเดี๋ยวผมจะเอาปืนที่หัวยานที่ผม
อันนี้เป็นหมอจริงว่ะ
พี่
อันนี้เป็นหมอจริงว่ะ
ผมจะสืบศพป๊อปนะเพราะเขาฆ่าต่อหน้าผมเลยครับผมรับไม่ได้ครับ
ใครใครว่ามาว่ามา
น้องไม้ครับผมไม่ไหวแล้วครับ
โอเคไม่โหวตไม่โหวตไม่โหวต
ไม่โหวตนะไม่โหวตไม่โหวตมันมันเหลี่ยมกันทุกคนใจเย็น
ตั้มเลยครับแบบตั้มเลย
เหลี่ยมกันเยอะจัง
เฉย
น้องไม้เดอะกิจเหรอทุกคน นั้นใช้น้องไม้เป็นตัวฆ่าแล้วกันนะถ้าน้องไม้เป็นเดอะกิจ ให้น้องไม้เป็นตัวฆ่าเราเดินกับ พี่ขวดแล้วกันนะ สามสองน้องไม้ cooldown เสร็จแล้วน้องไม้ cooldown เสร็จแล้วตอนนี้
หมอหมอหมอตำนานกูตายไปแล้ว
พี่จอนพี่เข้าแอดมินจากทางไหนพี่
เดินจาก weapon หนีอเล็กมาครับ
ใช่ครับใช่ครับผมไม่ได้จริง
เออผมให้ให้ข้อมูลนิดนึงนะพี่จอนนั่งใส่นิดนึงนะพี่จอนลงมานิดนึงพี่
จอนเป็นจอนเป็น
ผมต้องการใช้งานเดอะกิจผมจะสืบยังไงก็ได้ให้เข้าน้องไม้นะครับลองลองดูนะลองดูนะ หายแล้วน้องไม้มาน้องไม้มา น้องไม้มาจะฆ่าผมแล้ว No โอเค น้องไม้เป็นเดอะกิจชัดเจนทุกคน น้องไม้เป็นเดอะกิจชัดเจน เราต้องใช้งานเดอะกิจนะ ใช้งานเดอะกิจอย่างเดียวเลย โอเค ชีจริงมา
What are you doing?
เฮ้ย เอาน้องไม้ออกชนะแล้วเว็บนี้
Uh, what the fuck?
พี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขวดเห็นอะไรไหมพี่ขวด
เห็นครับ
โอเค
ด้วยฟังผมด้วย
ไม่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 ต้องสืบขอตรงนี้ก่อนพี่ขวดว่ามา
น้องไม้ปาดต่อหน้ากล้องเลยครับ
จ้า
อ่ะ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 
ไปกบอบโอ่งหน้ากล้องเลยชนะแล้วทุกคน
แล้วกบอบโอ่งอยู่ไหน
นั่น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 แน่เงี้ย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 ว่าไงน้องไม้
ฟังผมบ้างฟังผมบ้างผมเห็นกบอบโอ่งอ่ะพี่อยู่ตรงไอ้ที่ทิ้งขยะตรง
เล่นอะไรวะ
คาเฟ่แล้วผมเดินมาอีกหน่อยผมเจอพี่ไวตรงตำแหน่ง weapon แล้วผมเดินมาข้างหน้าอีกใกล้ๆคาเฟ่
ไม่ใช่พี่ไวอะตายตรงตายตรงข้างซ้ายของคาเฟ่
ใช่ผมคนป่าพี่ไว
น้องไม้เขาฆ่า ที เอ็ม พี ต่อหน้ากล้องผมอยู่กับพี่พ่อบ้าน
เออ
ไม่ได้นะครับผมเอาออกครับ
อัปเปอร์นะคะ
ไปก่อนครับ
อัปเปอร์กันเหรอ
อัปเปอร์อย่างนั้นเหรอเพิ่งจะเดินมา
ไอ้เล่นตั้งแต่เวทที่แล้วแล้วฮัลโหล
ชนะนะถ้าไม่มีอะไรพลิกผมว่าชนะนะซอปเปอร์หรือนายก ซอปเปอร์ไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย
ชอบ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 
ไม่มีอะไรพลิกผมว่าชนะนะ
เราจะทำการเผา
ดิดดิดดิดชอบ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 
ไม่หนูว่าออกมาจากห้องไฟ
แล้วเราต้องป๊อปล่ะ
เออพี่พี่บอดพี่บอดโลกมากพี่เกือบโดนตั้มแล้วพี่จริงดีนะมันเป็นผมเป็นคู่กับพี่ไงมันก็เลยรอดไงพี่
จะบอกเหตุผลให้ทีหลัง
Surprise motherfucker.
Arsonist ยังอยู่เหรอพี่ขวดเป็น arsonist พี่ขวดเป็น arsonist
Bring that ass back like a boom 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 boom.
เอ้าว่าไง
ว่าไงหรอตัวเอง
แหมจับฆาตกรด้วยกันด้วยนะสุดยอดเลย
สองหนึ่ง
เฮ้ย
ไหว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 ทุกคนมีพร้อมกันต้องแชทต้องแชทต้องแชทขอ
เฮ้ย
ว่า
ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย